คืนนั้นเรายืนรอรถเมล์ที่ป้ายเปลี่ยวๆเกือบเที่ยงคืนแล้ว รถก็ยังไม่มาสักที อากาศก็เย็นจนหนาวจับใจ ความเงียบรอบตัววังเวงจนน่าขนลุก อยู่ๆ ไฟหน้ารถเมล์คันเก่าๆ ก็ส่องวาบเข้ามา รถจอดสนิทตรงหน้าเรา ประตูเปิดอ้าออกช้าๆ แต่ภายในรถมันมืดสนิทจนมองไม่เห็นอะไรเลย เรากำลังจะก้าวขึ้นไป จู่ๆ ก็เห็นเงาตะคุ่มๆหลายเงาในรถ มันไม่เหมือนคนธรรมดา แต่เหมือนร่างที่โปร่งแสงลอยๆอยู่ แล้วสายตาเราก็เหลือบไปเห็นป้ายหน้ารถ ไม่มีเลขสาย ป้ายทะเบียนก็เก่าจนมองไม่เห็นตัวเลข ขนลุกซู่ไปทั้งตัว เราผงะถอยหลัง รถเมล์คันนั้นก็เคลื่อนออกไปอย่างช้าๆ ไม่มีเสียงเครื่องยนต์ ไม่มีเสียงเบรก แล้วก็หายลับไปในความมืดมิด ตั้งแต่นั้นมาเราไม่เคยคิดจะรอรถเมล์ป้ายนั้นหลังเที่ยงคืนอีกเลย แค่คิดก็ยังสยองไม่หาย ผู้สนับสนุน เค เอ็ม เอ็ม ที เอช เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง